สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ โครงงาน IS เรื่องการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. เด็กชายจิรพัฒน์รุ่งเมือง 2. เด็กชายเตชัช ภักดีนุริศ 3. ชัชวาล สุคำภา และต่อมาเด็กชายพัชรพล นวลศรี เด็กหญิงธัญพร ทองอักษร เด็กชายธีรศักดิ์ ส่องเจริญ และคนสุดท้าย เด็กชายวงศธร อ่อนเกตพล หัวข้อแรก การเก็บข้อมูลตามประเด็นคำถาม แบ่งเป็น 3 หัวข้อ 1. ประเด็นคำถาม คำถามที่ 1.1 อยากให้มีน้ำยาล้างจานกำจัดแบคทีเรีย คำถามที่ 1.2 มีกลิ่นหอมสะอาด 2. การจัดเก็บข้อมูล 1. คุณสมบัติที่ผู้ใช้ต้องการ เช่น ต้องการมีสารสกัดจากธรรมชาติฆ่าเชื้อได้
ที่ ที่
2. ปัญหาที่พบเจอในน้ำยาล้างจานทั่วไป เช่น ล้างแล้วคราบมันไม่หาย มือลอก 3. แหล่งระบุข้อมูลที่เรียนรู้ 3.1 ข้อมูลทุติยภูมิ เก็บสถิติจากกลุ่มเป้าหมาย เช่น แม่บ้านหรือนักเรียนที่ต้องล้างจาน ว่าพบปัญหามือลอกระคายเคืองกี่เปอร์เซ็นต์ และปัญหาคราบมันติดจานกี่เปอร์เซ็นต์ และเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนหลังล้างเสร็จ 3.2 ข้อมูลปฐมภูมิ 1. มือแห้งหรือมือลอกเกิดจากสารลดแรงตึงผิว เช่น LAS และ SLS ในน้ำยาล้างจานที่ดึงความชุ่มชื้นและไขมันตามธรรมชาติออกจากผิว 2. กลิ่นคาวไม่หาย มาจากแบคทีเรียหรือกลุ่มสารเอมีนในน้ำยาล้างจาน ซึ่งน้ำยาล้างจานทั่วไปกำจัดได้แค่คราบมัน แต่ไม่ทำลายโครงสร้าง กลิ่น หรือฆ่าเชื้อได้หมด หัวข้อที่ 2 ที่มาและความสำคัญของปัญหา 1. น้ำยาล้างจานทั่วไปเน้นจัดคราบมัน 2. แต่ยังมีปัญหาเรื่องแบคทีเรียและกลิ่นคาวตกค้าง 3. การใช้สารเคมีแรงอาจจะทำให้ระคายเคืองผิว 4. น้ำหอมช่วยแค่กลบกลิ่น ไม่ได้กำจัดสาเหตุจริง หัวข้อที่ 3 Mind Map 1. ประเด็น น้ำยาล้างจานจากธรรมชาติขจัดคราบมันได้เท่ากับน้ำยาล้างจานจากสารเคมีหรือไม่ 2. ที่มาและความสำคัญ ปัญหาสารเคมีตกค้างที่มือ ราคาน้ำยาล้างจานในตลาดสูงขึ้น หรือขยะจากสารเคมี 3. วัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพ และหาทางลดรายจ่ายในครัวเรือน 4. สมมุติฐาน น้ำยาล้างจาน สูตรผสม มะนาว ส้มยูสุ มะกรูด ขจัดคราบมันได้ดีกว่า สูตรมะนาวและมะกรูดอย่างเดียว 5. ตัวแปรต้น ส่วนผสมที่ใช้ ส้มยูสุ มะกรูด เอนไซม์จากผลไม้ ตัวแปรตาม ความสะอาดของจาน ปริมาณฟอง หรือระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ ผลการศึกษา สรุปจากแบบประเมินความพึงพอใจ หรือผลการทดลองล้างจานจริง หัวข้อที่ 4 วัตถุประสงค์ และสมมุติฐาน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาน้ำยาล้างจานจากสารสกัดธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดแบคทีเรียและกลิ่นคาว อ่อนโยนต่อผิว และนำไปเทียบกับน้ำยาล้างจานทั่วไป สมมุติฐานน้ำยาล้างจานจากสารสกัดธรรมชาติ ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และกลิ่นคาวได้ดี กว่าน้ำยาล้างจานทั่วไป และอ่อนโยนต่อผิวผู้ใช้ หัวข้อที่ 5 ขอบเขตการศึกษา ศึกษาประสิทธิภาพ ของสารสกัดธรรมชาติในการยับยั้งแบคทีเรีย และ ลดการระคายเคืองผิว โดยทดลองกับกลุ่มผู้ใช้งานในครัวเรือน หรือนักเรียน จำนวน ประมาณในช่วงเดือนมกราคม ถึงกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 หัวข้อที่ 6 งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยพบว่าสารสกัดจากธรรมชาติ เช่น กรดซิตริก ในมะนาว หรือมะกรูด และสารโปรนินจากพืชบางชนิด มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และสามารถช่วยสลายคราบมัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวข้อที่ 7 ผลการศึกษา ประสิทธิภาพการกำจัดแบคทีเรีย และกลิ่นคาว ผลการทดสอบน้ำยาล้างจานสูตร สารสกัดธรรมชาติสามารถกำจัดกลิ่นคาวได้ เช่นกลิ่นคาวปลาได้หมดจดภายในครั้งเดียว กลุ่มตัวอย่าง 95% ให้คะแนน ความพึงพอใจในระดับดีมาก หัวข้อที่ 8 ผลสรุป และข้อมูลอภิปรายผล หัวข้อ การประเมินดังต่อไปนี้ สูตรทั่วไป สูตรส้มว้าวว้าว กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ สูตรทั่วไป ดี สูตรส้ม ดีมาก กำจัดคราบมัน สูตรทั่วไป ดีมาก สูตรส้ม ดีมาก ความอ่อนโยนต่อผิว สูตรทั่วไป น้อย สูตรส้ม ดีมาก หัวข้อที่ 9 แหล่งอ้างอิง 1. กรมวิทยาศาสตร์บริการ พ.ศ. 2565 ให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานและการทดสอบผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานจากเว็บไซต์กรมวิทยาศาสตร์บริการ 2. สำนักงานคณะกรมการอาหารและยา อย.พ.ศ. 2566 ให้ข้อมูลเรื่องการเลือกใช้ทำความสะอาดและสารลดแรงตึงผิวอย่างปลอดภัยจากฐานข้อมูลความรู้ของอย. หัวข้อที่ 10 ภาคผนวกแบบกราฟแท่ง ความพึงพอใจในแต่ละด้าน ด้านกำจัดคราบมัน 100 ขึ้นไป ด้านกำจัดกลิ่นคาว 60 ขึ้นไป ด้านกลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์อยู่ที่ 65 ขึ้นไป ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ